วันนี้มาทำคลิปให้กันช้านิดนึงนะครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลที่ แหมถ้าจะว่าไปมันก็ไม่ใช่เป็นลีกหลักอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมานั่งดูแล้วเนี่ยอ่ะโอเคครับ มี 1 คู่วันนี้นะครับที่จะมาทำคลิปมาเจาะลึกให้กับ FC ที่กดติดตามทางหน้าช่องกันอยู่ 1 คู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับ เป็นลีกนอร์เวย์ดิวิชั่น2นะครับ เป็นทีมท้ายตารางวันนี้ครับโคจรมาเจอกันนะครับ อาซาเน่ฟุตบอลอันดับที่ 14 ครับ วันนี้ที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับอาเลซุนอันดับที่ 13 บอลคู่นี้ถูกคู่กันมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นบอลที่ชัดเจนมากๆนะครับ ผลงานฤดูกาลนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างอาซาเน่ฟุตบอลนะครับสถิติ5นัดล่าสุดเนี่ยนะครับไม่ดีเลยนะครับ เก็บชัยชนะแค่ครั้งเดียวแพ้ไปถึง 3 เกมเสมอไป1นะครับผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากๆ พวกเขายังคงมีปัญหาในเรื่องตัวผู้เล่นครับแล้วก็เรื่องระบบของทีมนะครับส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างอาเลซุนเองเนี่ยนะครับแน่นอนว่าผลงานก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเพียงแค่ว่า อาเลซุนเนี่ยนะครับฟอร์ม 3 เกมหลังดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้ครับเกมเยือนนะครับ2เกมล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ 6 แต้มเต็มๆเลยนะครับถือว่าผลงานอาเลซุนทำได้ดีขึ้นนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาและที่สำคัญนะครับสถิติคู่เนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับว่ามันเป็นบอลที่เวลาเจอกันทีไรเนี่ยเป็นบอลที่แพ้ทางกันตลอดนะครับวันนี้นะครับหากจะเลือกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยนะครับผมขออนุญาตแนะนำเลือกเชียร์ทีมผู้มาเยือนจากอาเลซุนครับเพราะว่าผลงานช่วงหลังโดดเด่นด้วย แล้วก็เรื่องสถิติเนี่ยค่อนข้างที่จะข่มกันอย่างชัดเจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์ทีมผู้มาเยือนอย่างอาเลซุนครับโชคดีทุกคนครับ